เมทมินวี เป็นปีศาจในตำนานพื้นบ้านของประเทศเฮติในทวีปอเมริกาเหนือ ชื่อของมันมีความหมายว่าเจ้าแห่งเที่ยงคืน ตามตำนานเล่าว่ามันมีลักษณะเป็นผู้ชายตัวผอมสูง ซึ่งสูงกว่าคนปกติมาก ว่ากันว่าความสูงของมันพอๆกับบ้านสองชั้นเลยทีเดียว มันมีขาที่เรียวยาวผอมแห้งเหมือนไม้ต่อขา และมีแขนที่เรียวยาวพอๆกับขา เชื่อกันว่าเมทมินวีจะออกมาเดินเล่นรอบๆเมืองในช่วงเวลาเที่ยงคืน ถ้าหากมันเจอกับใครก็ตามที่ออกมาเดินนอกบ้านในช่วงเวลาดังกล่าว มันก็จะจับพวกเขากินเป็นอาหาร บางก็ว่ามันจะยื่นมือไปคว้าตัวพวกเขาไว้ แล้วอุ้มหายไปยังสถานที่ที่ห่างไกล บางก็ว่าอุ้มกลับไปยังถ้ำที่เป็นเหมือนบ้านของมัน ซึ่งจะไม่มีใครได้พบเห็นคนที่ถูกจับตัวไปอีกเลย เมทมินวีถือเป็นหนึ่งในปีศาจในตำนานที่ผู้ใหญ่มักเอาไว้เล่าให้เด็กๆฟัง เพื่อให้พวกเขากลัวไม่กล้าออกไปข้างนอกตอนกลางคืนนั่นเอง